สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับ อาจารย์ก้อยนะคะจะมาตรวจดวงให้กับทุกๆท่านด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีพลังจักรวาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ค่ะพร้อมด้วยเลขนำโชคนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาคุยกันก่อนนะเมื่อรอบที่แล้วนะคะที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ได้อัดเทปไปแล้วนะคะแต่ว่าเกิดการผิดพลาดทางอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารนะคะก็คือเสียหายเราส่งซ่อมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เนื่องด้วยระยะเวลามันยาวนานเนี่ยมันยังไม่เสร็จสักทีนะคะสปอนเซอร์ก็เลยซื้อเครื่องใหม่เลยค่ะนะคะก็เลยได้มาอัดรายการให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่างวดนี้จะมีเลขอะไรบ้างและ คนในแต่ละวันเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรค่ะ มาเริ่มกันที่คนวันอาทิตย์นะคะคนเกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่ายังจะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของงานยังต้องดูแลยังต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไปนะคะงานใดก็แล้วแต่ที่รับปากรับคำหรือตกปากตกคำได้คุยตกลงกับใครไว้เป็นเรื่องเก่าๆเดิมๆควรจะไปทำให้เสร็จสิ้นให้เรียบร้อยนะคะการเงินเนี่ยเรายังต้องเป็นคนที่จะดูแลคนภายใต้การดูแลของเราในครอบครัวคือยังต้องรับผิดชอบอีกมากมายต่อให้ที่ไม่อยากจะจ่ายออกไปก็ยังต้องจ่ายออกไปนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในตำแหน่งของ หุ้นส่วนคู่ครองเนี่ยรู้สึกว่าเราได้เงินเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นท่านใดที่ร่วมหุ้นร่วมส่วนกับคนอื่นนะคะจะเป็นประมาณนี้ในช่วงระหว่างวีคนี้สุขภาพให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะเจ็บป่วยให้รักษาหาหมออย่าขี้เหนียว นะเพราะมีความรู้สึกว่าเวลาคุณเจ็บป่วยคุณไม่อยากไปหาหมอไม่อยากเสียเงินไม่อยาก จะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือดูแลตัวเองตรงนี้ให้ไปจัดการดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะโชคลาภของคนเกิดวันนี้ มีน้อยมากฟังเสียงดีๆมีน้อยมากเลยนะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีโชคลาภแต่ว่าซื้อน้อยได้ซื้อมากถูกกินนะคะ เลขนำโชคของคนเกิดวันอาทิตย์ได้แก่ 093 ค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะคนเกิดวันจันทร์ท่านใดก็แล้วแต่ที่จะกู้เงินยืมเงินหรือมีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะอาจจะมีปัญหาอาจจะมีการพลิกล็อกเกี่ยวข้องกับการเงินให้กลับมาแก้ไขจะเอกสารสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวจะได้ผ่านไปด้วยดีแต่จะเกิดปัญหาก่อนท่านใดที่คิดจะลงทุนช่วงระหว่างนี้ลงทุน เกี่ยวกับเม็ดเงินนะคะอาจจะมีปัญหาได้นะคะให้หยุดไปก่อนนะคะเกี่ยวข้องกับการเงิน ระวังความมั่นใจของท่านความดื้อรั้นของท่านเนี่ยจะทำให้เสียเรื่องเสียเงินเสียทองเปล่าๆนะ งานจะมีปัญหาก็เพราะตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ งานของท่านเนี่ยอาจจะต้องเอามาแก้ไขมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะเจอสิ่งที่คาดไม่ถึงที่จะต้องเปลี่ยนแปลงทั้งระบบหรือแก้ไขอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะทำให้ดีขึ้นให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะ คนเกิดวันจันทร์โชคลาภมีน้อยนะคะบอกก่อนซื้อน้อยได้ซื้อมากถูกกินค่ะสุขภาพให้ระมัดระวังโรคเก่าๆเดิมๆที่เคยเป็นจะกลับมาเป็นอีกให้ดูแลสุขภาพจิตให้ดีก็แล้วกันเนาะ เลขนำโชคของคนเกิดวันจันทร์ได้แก่806ค่ะ แนะนำนิดนึงคนเกิดวันจันทร์นะคะให้ไป ร่วมบุญสร้างอิฐหินปูนทรายหรือการสร้างโรงพยาบาลสร้างศาลาสร้างวัดสร้างใดๆก็แล้วแต่ให้ไปร่วมบุญตรงนั้นนะคะจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานและเงินได้ค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะคนเกิดวันอังคารช่วงระหว่างนี้รู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งมากเลยกับเรื่องงานคิดถึงเรื่องเดิมๆเก่าๆเดิมๆเรื่องของงานเนี่ยที่เคยผ่านมาแล้วมันยิ่งทำให้เบื่อหน่ายเข้าไปใหญ่แต่ช่วงระหว่างนี้ท่านจะได้งานใหม่ๆเข้ามาทำให้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ให้ทำไปถือว่าดีนะคะการเงินดีมากปังมากเลยยิ่งสำหรับคนที่ทำงานอะไรติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษาเกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศหรือทำโซเชียลออนไลน์ถือว่าดีเป็นจังหวะดีๆนะคะเป็นช่วงจังหวะโกยทรัพย์โดยเฉพาะคนทำงานร่วมหุ้นร่วมส่วนกับแฟนหรือมีคนรักคู่ครองเนี่ยถือว่า work มากเลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ทำงานร่วมกันกับแฟนนะคะก็ถือว่าดีหนึ่งส่วนนะคะ ระวังสุขภาพของตัวท่านเองโดยเฉพาะอารมณ์ของตัวเราเองนะคะจะทำให้เสียเรื่อง ยังไงตัวท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์ความหงุดหงิดง่ายจะทำให้เสียหายตามมาในภายหลังให้ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพตัวเองให้ดีๆระวังสุขภาพเดิมๆเก่าๆที่เคยเป็นอยู่นะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีน้อยนิดนะคะโชคลาภเด่นชัดจะมาจากทางเรื่องของงานมากกว่าค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันอังคารได้แก่ 6 7 2 ค่ะ คนเกิดพุธกลางวันนะคะคนเกิดพุธกลางวันเขาบอกว่าคุณควรที่จะกลับไปเคลียร์งานเก่าๆเดิมๆที่ค้างคาไว้นานหรือกลับไปดูไปพิจารณาไปจัดการให้เรียบร้อยช่วงระหว่างนี้เหมือนมีงานเข้ามาค่อนข้างที่จะเร่งด่วนเลยทีเดียวระวังจะทำงานไม่ทันและบวกงานเก่างานใหม่มันจะทำให้วุ่นวายนะคะ การเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะเงินได้มาบางครั้งไม่รู้จะจ่ายอะไรก่อนให้จัดสรรปันส่วนให้ดีๆนะคะค่าใช้จ่ายมันจะได้ลงตัว สำหรับคนรักคู่ครองบางท่านมีเกณฑ์ที่จะห่างเหินกันกับคนรักคู่ครองแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะคะสุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อนะคะด้านหลังหรือลำไส้ ต้องบอกแบบนี้นะคะให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะอาจจะมีการปวดเมื่อยล้าพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โชคลาภมีนะคะเด่นชัดเลยคนเกิดวันนี้นะคะมีโชคลาภจาก สิ่งที่เสียหายหรือ โชคลาภเกี่ยวกับความตายเช่นเลขโลงอายุคนตายประมาณนี้ค่ะเลขนำโชคของคนเกิดพุธกลางวันได้แก่4 0 2 ค่ะ คนเกิดพุธกลางคืนนะคะคนเกิดวันนี้มีงานให้รีบออกไปทำนะคะอย่ารีรออย่าไปคิดเรื่องเก่าๆเดิมๆช่วงระหว่างนี้อาจจะมีเรื่องเหตุการณ์เข้ามากระทบจิตใจในเรื่องของงานทำให้ผิดหวังทำให้คุณเนี่ยเสียความรู้สึกเรียกว่าบั่นทอนสุขภาพจิตที่ดีออกไปนะคะการเงินยังมีเข้ามาอยู่นะคะยังพอได้อยู่นะคะสำหรับอีกเรื่องหนึ่งของคุณกับคนรักคู่ครองอาจจะมีปัญหากันไม่ได้อย่างใจเรียกว่าเสียความรู้สึกดีๆกันไปบ้างนะคะแต่ก็ดูแลสุขภาพจิตให้ดีๆนะคะจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสุขภาพตัวเองไม่ค่อยมีอะไรหรอกค่ะแต่คุณเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแค่เรื่องของภาวะในจิตใจร่างกายของตัวเอง โชคลาภสำหรับคนเกิดวันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าได้ไม่คุ้มเสียค่ะซื้อไปก็ไม่คุ้มเท่าที่ควรนะคะอยู่เฉยๆจะดีกว่านะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีๆนะคะ แนะนำคนเกิดวันนี้นะคะอาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์สวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างก็จะดีขึ้นค่ะ เลขนำโชคสำหรับคนเกิดวันนี้ได้แก่2 2 8ค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะคนเกิดวันนี้เนี่ยงานทางด้านเอกสารค่อนข้างที่จะเยอะหรือง่ายๆว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพวกเอกสารเนี่ยให้กลับไปดูหน่อยนะคะเด่นชัดเลยคนที่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขนะคะจะมีโชคลาภโดยเฉพาะคนที่ทำหวยทำลอตเตอรี่อันนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะก็เดินทางไปก็มีความปลอดภัยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางหน่อยนะคะการเงินถือว่าดีค่ะโชคลาภจะมีเนี่ยให้ขอพรจากพระราหูนะคะการเงินดีก็จริงแต่ว่าการใช้จ่ายเนี่ยต้องระมัดระวังอารมณ์ในการใช้จ่ายของคุณจะใช้จ่ายไปสิ้นเปลืองเพราะเรื่องของอารมณ์นั่นเองนะคะคนรักคู่ครองช่วงระหว่างนี้หงุดหงิดกันค่อนข้างที่จะง่ายเนาะอยู่เจอกันก็ไม่ค่อยจะได้ปะทะกันอยู่เรื่อยๆนะคะก็ต่างคนต่างอยู่คนละมุมหรือพูดคุยกันน้อยลงก็จะช่วยลดปัญหาความหงุดหงิดไปได้นะคะสุขภาพของคนเกิดวันนี้ไม่มีอะไรมากก็พักผ่อนให้เพียงพอ ก็น่าจะพอแล้วให้อยู่บ้านแล้วก็พักผ่อนนะคะ โชคลาภมีนะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะไม่ใช่ตอนนี้ณเวลานี้หรือเดี๋ยวนี้มันเป็นโชคลาภที่คุณอาจจะต้องสะสมบุญไปเรื่อยๆนะคะแต่เด่นชัดมาจากในเรื่องของงานค่ะเลขนำโชคของคนเกิดวันพฤหัสบดีได้แก่ 9 3 4 ค่ะ ค่ะคนเกิดวันศุกร์นะคะคนเกิดวันศุกร์วันนี้ต้องบอกว่าแนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆนะคะ ให้มีสมาธิมากๆช่วงระหว่างนี้รู้สึกหงุดหงิดค่อนข้างที่จะง่ายในเรื่องของงานบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องไปทำงานหรือเกี่ยวข้อง กับการที่ทำ เอกสารเกี่ยวกับงานราชการหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ ทำธุรกรรมใดๆก็แล้วแต่ให้อ่านให้ดีให้รอบคอบระวังการพลิกผันหรือการเสียหายนะคะจากการเซ็นสัญญาใดๆก็แล้วแต่ให้ดูให้ดีๆนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน ถึงบอกว่าต้องมีสติให้ครบถ้วนนะคะคนเกิดวันศุกร์นี้ ระวังจะติดเชื้อโรคโรคระบาดระวังจะเกิดอุบัติเหตุนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ท่านใดรู้สึก เจ็บป่วยให้รีบกินยารักษาหาหมอให้ตรวจ ด้วยความรวดเร็วต้องบอกก่อนคนรักคู่ครองของท่านถ้าอยู่ภายใต้ในการดูแลก็ต้องดูแลให้ดีๆระมัดระวังเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองระวังพลัดตกหกล้มโชคลาภสำหรับคนเกิดวันนี้ซื้อน้อยซื้อมากก็ไม่คุ้มค่ะโชคลาภไม่มีจะมีแต่ความผิดหวังก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยแนะนำคนเกิดวันศุกร์วีคนี้รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอันดับแรกเลยไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่างที่สองให้คุณบริจาคเกี่ยวกับ การช่วยเหลือคนหมู่มากเช่นตอนนี้เดือดร้อนกันเรื่องน้ำท่วมหรือไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะ ช่วยเหลือคนหมู่มากอันนี้ก็จะแผ่อานิสงส์ไปได้อย่างที่3ซื้ออิฐหินปูนทราย ตรงที่ใดมีการก่อสร้างวัดวาอารามโบสถ์หรือจะสร้าง อะไรก็แล้วแต่จะเป็นโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่ให้ร่วมบุญไปและอธิษฐานไปนะคะเกี่ยวข้องกับสุขภาพและเรื่องการงานด้วยค่ะก็จะช่วยทำให้ท่านผ่านพ้นตรงนู้นไปด้วยดีนะคะ เลขนำโชคของคนเกิดวันนี้ได้แก่เลข1 5 5ค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะคะยังต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของงานบางท่านเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยยังต้องดูแลแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณจะเจอปัญหาที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานกลับไปดูเรื่องงาน มีตรงจุดไหนที่อะไรที่จะต้องผิดสังเกตให้เปลี่ยนแปลงให้จัดการแล้วเดี๋ยวจะผ่านไปได้สำหรับท่านใดที่ไม่ใช่เจ้าของกิจการทำงานประจำก็แล้วแต่ไปดูแลแก้ไขเรื่องงานให้ดีคุณอาจจะโดนโยกย้าย หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะการเงินค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะให้เซฟตัวให้ดีๆแล้วกันนะคะบางท่านมีเกณฑ์ที่จะหมดเงินไปกับการพักผ่อนหย่อนใจหรือ เรียกว่าต้องดูแลคนในครอบครัว คนรักคู่ครองเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นเอง1 บวก 1เป็น2ไม่มีเพิ่มเติมไม่มีน้อยไปกว่าเดิมก็ยังดีนะคะทุกอย่างก็คืออยู่ในความสงบดีนะคะสุขภาพของคนเกิดวันนี้ให้ระมัดระวังการดื่มกินที่มาก บางท่านก็ไม่ได้ดื่มกินมากแต่ว่าทานอาหารจุบจิบหรือว่า ทานอาหารเยอะเกินไปก็จะมีผลต่อสุขภาพตัวเองนะคะโชคลาภคนเกิดวันนี้มีนะคะแต่ไม่มากนะคะเด่นชัดเลยคนเกิดวันนี้มีโชคลาภจากเด็กหรือบริวารค่ะ เลขนำโชคของคนเกิดวันเสาร์ได้แก่เลข8เลข6และเลข0ค่ะ ดูครบกันไปแล้วนะคะทั้ง8วันนะคะก็มาสรุปเลขเด่นนะคะของไพ่ยิปซีพลังจักรวาลงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน 2564 เลขเด่นได้แก่ 2 8 0 ค่ะรอบนี้มีถึง3ตัวนะคะเลขรองได้แก่เลข6ค่ะสำหรับคนที่เกิดทั้ง8วันได้ฟังการทำนายดวงไปแล้วนะคะท่านใดมีข้อบกพร่องตรงไหนก็ให้ไปแก้ไขนะคะตามที่ได้แนะนำไปแต่ท่านใดอยากตรวจดวงคนที่ตรวจดวงเนี่ยอาจารย์แนะนำเลยอย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดีหรือท่านใดก็แล้วแต่ที่จะลงทุนนะคะเม็ดเงินของท่านเนี่ยจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่กรุณาตรวจดวงก่อนที่จะลงทุนนะคะเพื่อกันความเสียหายค่ะไม่ใช่ว่าคุณเสียหายแล้วคุณมาตรวจดวงเนี่ยการแก้ไขจะแก้ยากนะบอกก่อนมันไม่เหมือนกับการที่คุณตรวจก่อน แล้วค่อยลงทุน หรือเราเห็นปัญหามาอยู่ข้างหน้า เราตั้งรับก่อนกับปัญหามันจะง่ายกว่านะคะ แต่ส่วนมากลูกค้าจะมาแบบประมาณว่ามีปัญหาแล้วก็มาตรวจดวงมาแก้ไขอะค่ะ แต่มันก็สามารถที่จะแก้ได้ไหมแก้ได้แต่ว่ามันจะยากและแต่ละเคสก็ไม่เหมือนกันนะคะค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ